ใช่ครับ ที่นี่ก็คือท่างอย เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักท่างอย
ครับผม เก้าห้าสองร้อย
ซึ่งท่างอยก็คือหมู่บ้านในเขื่อนลำตะคองนั่นเองครับ ก่อนถึงท่างอยผมก็แวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมนะฮะที่ผมชอบแวะมาถ่ายรูป ขี่มาได้สักพักหนึ่งเราก็จะเจอยูเทิร์นนะครับเลี้ยวเข้าวัดเขาน้อยนะครับ
ไปวัดนะครับไปทะลุลำตะคอง ไปทะลุท่างอย
พอผ่านวัดมาได้ก็จะเจอทางลูกรังนะครับ
วัด ถ้าฝนตกแนะนำมอไซค์นี่ อย่ามานะ
เพราะว่าเส้นนี้ผมกับน้องชายได้พากันกิ้งมาแล้ว พอเราเลี้ยวขวาออกมานะฮะเราก็จะเจอทางลาดยางนะครับ จะเป็นทางสองเลนนะครับ แล้วขี่ไปจนสุดอ่างเลยก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะฮะ ผมนั่งเล่นอยู่สักพักหนึ่งผมก็มองหาที่กางทาร์ปนะครับ คือตอนนั้นมันร้อนมาก แล้วผมก็มาเจอมุมนี้นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่ดีมาก ซ้ายก็จะเป็นเขา ยู เอฟ โอ ด้านขวาก็จะเป็นเขาเยเที่ยงนะฮะ ซึ่งเห็นกังหันลมอยู่ และก็อ่างเก็บน้ำอยู่ด้านบน พอตกเย็นมาก็จะมีคนแถวนั้นนะครับ มานั่งเล่นกัน รวมๆบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เดือนหน้าเราก็จะมีงานเทศกาลกินปลาของเขื่อนลำตะคองนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมมากันนะครับ สนุกแน่นอนของกินเพียบ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ